ร้านอาหารริมแม่น้ำในเอเชียทีคค่ะ โอ้ my god ร้านเขาคือสวยมาก บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ วิวดีสุดๆเลย และร้านเขาก็มีความตกแต่งได้สวยมากๆ ดีมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจองเป็นทานอาหารในห้องเอาไว้ค่ะ ซึ่งในห้องเนี่ยก็คือสวยมาก บรรยากาศดีมาก เป็นอีกหนึ่งร้านนะคะที่แสงสวยมาก แสงสวยทุกมุมทุกจุดเลยค่ะ ถ่ายรูปออกมาก็คือดีมากๆ คือเราแบบแต่งรูปน้อยมากก็สวยแล้ว กุ้งกับแนนนะคะ จะเจอกันปีหนึ่งประมาณหนหนึ่งเองค่ะ เพราะว่าแนนไปอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ นานที่เจอกันแล้วก็เลยถ่ายรูปกันประมาณ 5,000 6,000 7,000 8,000 รูป ให้สมกับความคิดถึงค่ะ ตัวห่างไกลแต่ใจยังรักเสมอ เป็นอีกร้านที่ประทับใจมากๆ เพราะว่าบรรยากาศดี พนักงานบริการดีมากๆ อาหารก็อร่อยมากๆด้วยค่ะ แนะนำ